สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามีกล่องมาเปิดให้ดูอีกแล้ว กล่องเนี้ยหายากมากทุกคน เนี่ยยังทำยังหาอยู่เลยนะเนี่ย <laughs> หาเป็นวันแล้ว เรามีแค่สิบแปดกล่อง ต้องขออภัยทุกคนด้วยที่มันมีน้อยสักนิดนึง แต่ก่อนอื่นที่จะมาสุ่มกล่องให้ดูทุกคนเราอยากอวดอันนี้ นี่รูปปั้นคุณหมูทุกคนน่ารักไหม มันเป็นสีทองแบบนี้เลย นี่กล่องนี้นะคะ เราได้มาจากกล่องนี้นะทุกคน ดู และหมูที่เราได้คือ ทาดาน เราได้มา สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถามว่าดีใจไหม ไม่ <laughs> ที่ไม่ดีใจเพราะว่าไม่อยากจะใช้ดวงกับแบบกับอะไรแบบนี้นึกออกไหมทุกคน อยากแบบเนี่ยอยากได้ล็อบสเตอร์ มีล็อบสเตอร์อยู่ในกล่องนะคะ อุ้ยนี่ไง อันนี้ที่เราทำทิ้งไว้นะคะ มาดูเราได้สลัดมา อ่า อุ้ยไม่แน่อาจจะได้กล่องเพิ่มเป็นสิบเก้ากล่องก็ได้นะคะทุกคน คุณหนูขอกล่องหน่อยเป็นสิบเก้ากล่องก็ยังดีอ่ะ ทำมาตั้งนานทำทั้งวันเลยเนี่ย ดวงไม่ดีเลย ใครที่ได้กล่องกันง่ายๆเนี่ย แชร์บอกกันได้นะคะ คืออยากรู้มากว่าทุกคนเนี่ยดวงซวยเหมือนกันไหม <laughs> ได้ยากมากเลยนะกล่องเนี่ย มา กล่องแรกค่ะทุกคน จัดไปเลย ปิ้ว เฮ้ย มีบ้าน rainbow rainbow โอ้โห bacon pig นี่คือชิ้นแรกนะคะ ที่เราได้มาก็คือหมูเบคอน มันก็น่ารักนะ เนี่ย เห็นไหมความจริงมันน่ารักตั้งแต่ตอนน้องเป็นหมูธรรมดาแล้วนะคะ ชอบอยู่ ถือว่าน่ารัก ตัวแรกยังไม่เท่าไหร่ let's go เอ้ย ล็อบสเตอร์ ล็อบสเตอร์ มีล็อบสเตอร์ป่ะ มีล็อบสเตอร์ป่ะ อะไรอ่ะ ลู ลูเบิร์บ ลูบาร์บหรอ ต้นอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจทุกคน เออ เดี๋ยวนี้เขาก็ทำเมล็ดพันธุ์ดีนะ แบบว่ามันก็ไม่ได้เป็นแค่แท่งลีลีแบบเขาเรียกอะไรเรียวๆแล้ว มันก็มีรูปร่างแปลกๆ แตกต่างกันไป จัดไปเลยกล่องที่สาม ปิ้ว และออกมาเป็น เดี๋ยวก่อนนะ ที่มันวิ่งผ่านไปเมื่อกี้ มันไม่มีอะไรเลยนอกจากสองชิ้นนี้ เมื่อกี้เนี่ย ถ้ามองไม่ผิดมันมีแค่สองอย่างนี้ เท่ากับว่ากล่องเมื่อกี้โคตรเกลือเลยพี่น้อง เราอุตส่าห์ตกแต่งสวนมาใหม่ ไม่รู้ทุกคนสังเกตหรือเปล่า ตกแต่งสวนมาใหม่ เพราะงั้นเราจะมาเปิดกล่องในสวนของเราดีกว่า เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะคะ นี่ เป็นไง <laughs> ลืมบอกทุกคน ลืมบอกทุกคนไปนะคะว่า อ่า น้องลิงพวกนี้นะ ดูความสามารถน้องกอริลล่าเชฟนะคะ เขาบอกว่าตราบใดที่เรามีหม้อปรุงอาหาร น้องอาจจะไปปรุงอาหารบนนั้น แล้วก็ถ้าเราทำอาหารที่ติดกลายพันธุ์ปุ๊บ มันจะได้มีโอกาสได้ซ้ำ อ่ะเนี่ยมีโอกาส ห้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะทำอาหารซ้ำ ก็เนี่ย มีอยู่สี่ตัวเนี่ยก็ช่วยกันปั๊มเข้าไปอะ แต่ถามว่ามันได้ไหม มันไม่ได้นะคะทุกคน มันแบบทำมาทั้งวันอะ ได้ซ้ำไปแค่สี่รอบ แค่นั้นเลยนะคะ ก็เกลือ เกลือมากมาย เกลือสุดๆ กลัวเกลือทุกอย่างค่ะเนี่ยตอนนี้ สิบห้ากล่องที่เหลือเอาเลย กดผิด โถอดลุ้นเลย เฮ้ย กดแบบกดผิดก็ได้ Badland Pepper ได้พริก Badland มานะคะ Badland Pepper เฮ้ยเป็นเป็นพริกอีกหนึ่งชนิดนะคะก็น่าสนใจนะอ่ะเราปลูกเลยแล้วกันเนาะทุกคนเดี๋ยวมันจะโตไม่ทัน มาสุ่มกันต่อดีกว่าค่ะเหลือสิบสี่กล่องกันแล้วต้องออกแล้วป้าล็อบเตอร์มาดวงดีแน่นอน โอ้โหได้มาอีกแล้ว และ lobster lobster ไม่ uncommon ไม่อยากได้แล้วอะใจร่มๆเข้าไว้เหลือสิบสองกล่องตั้งสิบสองกล่องแน่เราต้องใช้คำว่าตั้งสิบสองกล่องนะคะมาไปเลย <laughs> lobster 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 โหเอาหมาไปก่อนไหน น้องหมาไส้กรอกอ่ะ อุ้ยมันก็น่ารักนะเออแต่ออกมาทีเดียวพอนะหนูนะไม่ต้องออกมาแล้วนะเข้าใจเปล่าเข้าใจครับเข้าใจให้มันจริงนะกล่องต่อไป เปิด lobster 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 โอ้โห ไม่เห็นล็อบเตอร์เลยไม่มีเลยไม่ไม่เห็นหน้าล็อบเตอร์เลยทุกคนเปิดข้างน้องบิบีเหมือนเดิมนะคะลูกรักของเราน้องบิบีอย่าเพิ่งไปเออดีดีดีเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยบิบีช่วยหมามีด้วยบิบีเป็นกำลังใจให้หมามีล็อบเตอร์ บิบีบอกอยากกินหมูเบคอน หมูเบคอนคืออาหารโปรดของบิบีเอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่ ขอใหม่นะ ไหนอะหยุดเดินยังอะโอ้โหน้องบอกไม่เอาแล้วว่าน้องงอนนะดิอ่าไม่เป็นไรเราใช้ดวงตัวเองก็ได้เปิดเลยค่ะ เออ lobster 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 lob ไม่ เปลี่ยนทำเลดีกว่านี่มาสุ่มข้างๆลุงสตีเว่นและและลุงทอมปะใช่ไหมเออลุงทอมอีกแล้วนะ <laughs> เราเคยสุ่มข้างลุงสองคนนี้ไปแล้วก็ไม่ได้อะไรนะไม่แน่อันนี้ให้ลุงเขาแก้ตัวเผื่อได้ไปเลยค่ะทุกคนเปิดเลย เออ lobster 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 หน้าตาเป็นไงเนี่ยฮะ อยากกินล็อบเตอร์ก็อยากกินกะหล่ำ อยากกินกะหล่ำล็อบเตอร์กะหล่ำ <laughs> กะหล่ำ อ่ะสุ่มตรงนี้ สุ่มที่ว่างๆบ้าง Empty Garden นี่มาเลยโล่งๆหายใจสดชื่นไปเลย เอ้ยมาแล้วมาแล้วมา lobster lobster เฮ้ยเฮ้ยล็อบเตอร์เมื่อกี้ล็อบเตอร์ <laughs> อยากได้ล็อบเตอร์ เห็นล็อบเตอร์แบบเห็นแค่หางอะทุกคนใจมาใจมาแล้วใจมาเปิดต่อเลยเปิดต่อเลย เปิดเลย lobster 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 โอ้โห เรียงกันกี่ตัว bacon pig เหลือสี่กล่องสุดท้ายแล้วทุกคนสี่กล่องสุดท้ายแล้วไปเลย มาค่ะมามาล็อบเตอร์ โอ้โหไม่เห็นล็อบเตอร์เลย <laughs> สามกล่องแล้วสามกล่องอุ้ยเราไปสุ่มตรงนู้นบ้างดีกว่าทุกคนนู่นนู่นนู่นเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคุณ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 พี่ๆน้องๆทั้งหลายพูดไม่ถูกเนี่ย <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่ๆน้องๆทั้งหลาย กำลังใจเยอะแบบนี้ออกแน่นอนออกออกออก นี่เอาดวงไปใช้กับรูปปั้นหมูหมดแล้วปะเนี่ย สองกล่องสุดท้ายเราเปิดเลย มา ตึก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 ล็อบเตอร์โอ้ยพืชนี้อีกแล้วอะ <laughs> บุญใดนะคะที่ข้าพเจ้า Eyeyabee คนนี้ได้เคยทำไว้ ขอให้ Eyeyabee สัมผัสกับเอ่อหนึ่งเปอร์เซ็นต์สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ จัดเลย <laughs> มาเน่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  ลูบาบ ลูเยิบเลิฟยู ลูบาบบาบยู เราจะได้เพิ่มไหมเนี่ยเนี่ย lady แล้วเนี่ยอะ ไหน นี่นี่นี่เฮ้ยเผื่อได้ เผื่อเผื่อได้กล่องแถมให้ทุกคนดูไง เฮ้ย ได้อีกกล่องจริง มาเลยค่ะกล่องแถมค่ะทุกคน เออ สุ่มแบบไกลๆ แบบนี้ล็อบเตอร์ออกแน่นอน ไปเลย มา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 ล็อบเตอร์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  ก็เดี๋ยวเรารออีกหนึ่งนาทีห้าสิบวิอะไรก็ว่าไปนะคะทุกคน อาจจะออกมาเป็นกล่องแล้วเราจะได้มียี่สิบกล่องแบบกลมๆไง แถมให้ทุกคนอีกหนึ่งกล่อง ถ้ามันออกอะนะ นี่ติด frozen plasma และติดลม ติดลมด้วย <laughs> ติดใจดิติดลม <laughs> มาเค้กแบบเรืองแสงสีชมพูสุดๆ ให้จริงๆ พออยู่หน้ากล้องนะให้ใหญ่เลย อะไรเนี่ย อย่างนี้เขาหาว่าเราโกหกดิ <laughs> มาหนึ่งสองสามล็อบเตอร์ชอบอากาศร้อน มาเลยล็อบเตอร์ล็อบเตอร์ เอาฮอทดอกไปกิน ฮอทดอกแบบหมาหมาหมาแบบฮอทดอก มาบอกความสามารถสัตว์ใหม่ทั้งหมดเลยดีกว่านะคะ ที่เรามีนะ วงเล็บที่เรามี <laughs> นี่นะคะ นี่คือตัวน้องที่อยู่ในเอ่อร้านค้านะ ไม่ได้อยู่ในกล่องสุ่มเมื่อกี้นะคะ อยู่ในร้านของรางวัลนั่นแหละนะ แล้วก็อยู่คู่กับนี่เลยพี่กอริลล่า นี่ ลดเวลาการฟักไข่นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันตัวแห่งจักรวาล ตัวแบบสุดยอด สุดแบบสุดอย่างปังอ่ะ ปังปุริเย่อีกแล้วอ่ะ <laughs> มาเลยค่ะ น้องเบคอนพริกนะคะ อีกตัวหนึ่งนะ สำหรับน้องหมูเบคอนนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าทุกๆหนึ่งร้อยสิบแปดวินาทีเนี่ย น้องจะปล่อยออร่าออกมา สิบห้า วินาที เพื่อเพิ่มโอกาสคูณสองให้กับผลไม้ใหม่ได้ติดกลายพันธุ์นะคะ เนี่ยเป็นระยะ สิบห้า สตั๊ดนั่นเอง ไอ้คำว่า new fruit เนี่ยผลไม้ใหม่เนี่ยไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นผลไม้ในอีเวนต์นี้หรือว่าเป็นผลไม้ที่เราปลูกลงไปใหม่ อ่ะความสามารถน้องหมูประมาณนี้นะคะ ไหนน้องหมูอยู่ไหนอะ ประเด็นนะ คือทำไมต้นมันเป็นแบบนี้อะ <laughs> นี่คือต้นอะไร Badland เอ่อ pepper อ๋อพริก อ๋อที่เราได้มา เดี๋ยวทำไมมันโตแบบนี้แล้วมันกินที่เนี่ยรู้ปะเนี่ย คืออะไรอะ นี่ทุกคนดูสิน่ารักไหมนี่น้องหมูเบคอนอุ้ยหันหน้ามองเราด้วยอ่ะสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ฟาร์ม Eyeyabee นะคะเอ้ยน้องมาทำความรู้จักกับเราด้วยทุกคนต่อมาคือน้องฮอทดอกน้องหมาไส้กรอกนะคะก็คือเป็นตัวสุดท้ายและที่เราได้มาสำหรับอีเวนต์นี้นะอะทุกๆสามนาทีห้าสิบเจ็ดวิน้องจะ drop แอ่งมัสตาร์ดหรือแอ่งซอสมะเขือเทศลงที่พื้นขนาด แปดจุดหนึ่งหนึ่ง stud นะคะและแอ่งนั้นจะคงอยู่สามสิบวิสัตว์ตัวใดที่เดินไปอยู่บนมัสตาร์ดเนี่ยจะได้ความเร็ว cooldown ของ skill ความสามารถนะคะเร็วขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และสัตว์ตัวใดที่ไปเดินอยู่ที่แอ่งมะเขือเทศจะได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นก็คือ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูให้เห็นภาพกันเลยดีกว่าว่าน้องหมาเนี่ยมีแอนิเมชันหรือว่ามีแอ่งมัสตาร์ดมีแอ่งมะเขือเทศเป็นยังไงไปดูกันมาค่ะ cooldown เหลืออีกนี่เกือบห้าวิแล้วห้าวิแล้วน้องหมาอยู่ไหนน้องหมาฮอทดอกน้องหมาน้องหมาฮอทดอกหนูอยู่ไหนอุ้ยนี่ไง drop drop ซอสมะเขือเทศอยู่ไหนอะนี่โอ้โหวงอย่างใหญ่อะเอาเก็บให้หมดเลยให้ทุกคนเห็นนะคะอ่ะนี่เป็นวงแบบนี้นะคะเออแล้วถ้าเกิดว่าสัตว์มาเดินผ่านตรงนี้ก็คือได้รับเขาเรียกอะไรนะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ไงน้องไก่เดินผ่านแล้วประมาณนี้นะคะสำหรับการสุ่มกล่องในวันนี้เกลืออีกตามเคยหน้าตาล็อบสเตอร์หน้าตากระหล่ำไม่เห็นเลย Eyeyabee ขออนุญาตลาไปก่อนบ๊ายบาย